ในคลิปนี้เราจะมาดูมาตราสำคัญนะคะ ในที่เกี่ยวกับทรัพย์นะ ซึ่งจะอยู่ในปรับหนึ่งลักษณะสามนะ ตั้งแต่มาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดถึงมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบแปดนะ แต่ถ้าอยู่ในข้อสอบเนติบัณฑิตขาแพ่งเนี่ยก็จะอยู่ในข้อหนึ่งซึ่งจะไปออกรวมกับทรัพย์สินที่เริ่มตั้งแต่มาตราหนึ่งสองเก้าแปดเป็นต้นไปนะคะ ทีนี้ในเรื่องทรัพย์เนี่ยจริงๆแล้วมีมาตราที่ควรท่องให้ได้เนี่ยอยู่ไม่กี่มาตราเองนะ เริ่มเลยอยากจะเริ่มที่มาตราหนึ่งร้อยสามสิบแปดข้ามมาตราหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดมาเนาะ ทรัพย์สินเนี่ยหมายความว่ารวมทรัพย์และก็วัตถุไม่มีรูปร่าง ซึ่งอาจมีราคาและถือเอาได้นะคะ ถือเอาได้เนี่ยหมายถึงว่าเป็นเจ้าของเป็นอ่ามีกรรมสิทธิ์นะ ทีนี้จะเห็นได้ว่าทรัพย์สินเนี่ยมันรวมทรัพย์อยู่ด้วยนะคะ เมื่อมาดูรูปนี้เราจะเข้าใจง่ายอ่ะ ทรัพย์ตามมาตราหนึ่งสามเจ็ดก็คือวัตถุที่มีรูปร่างในรูปนี้ก็คือบ้านและเจ้าหมูเลยเนาะจับต้องได้มีรูปร่างนะ มาตราหนึ่งสามเก้าก็คืออสังหาริมทรัพย์หมายความว่าที่ดินอ่ะและทรัพย์อันติดอยู่กับที่ดินที่ มีลักษณะเป็นการถาวรหรือประกอบเป็นอันเดียวกับที่ดินนั้นและหมายรวมถึงทรัพยสิทธิ์อันเกี่ยวกับที่ดินนั้นด้วยนะคะบ้านเป็นอสังหานะเพราะมันยึดติดอยู่กับที่ดินนะเป็นการถาวรเลยนะคะทีนี้มาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสังหาริมทรัพย์ก็หมายความว่าทรัพย์สินอื่นนอกจากอสังหานั่นแหละเจ้าหมูน้อยเอ่ยนะคะหมูเป็นสังหาเคลื่อนที่ได้นะทีนี้เรามาดูเรื่องส่วนควบอยากให้แยกเรื่องส่วนควบออกจากอสังหาริมทรัพย์นะคะอย่าไปปะปนกันนะอสังหาริมทรัพย์ก็คืออสังหาริมทรัพย์บ้านเป็นส่วนควบกับที่ดินก็จริงนะบ้านเป็นอสังหาเรื่องส่วนควบเนี่ยตามมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ส่วนควบของทรัพย์หมายความรวมถึงส่วนซึ่งโดยสภาพแห่งทรัพย์หรือโดยจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเป็นสาระสำคัญในความเป็นอยู่ของทรัพย์นั้นนะเช่นจารีตประเพณีแห่งท้องถิ่นเช่นครัวเนี่ยครัวครัวเป็นส่วนควบของตัวเรือนนะคะซึ่งส่วนควบเนี้ยไม่อาจแยกออกจากการได้นอกจากทำลายบุบสลายหรือทำให้ทรัพย์นั้นเปลี่ยนแปลงรูปทรงหรือสภาพไปนะวรรคสองเขาบอกว่าเจ้าของทรัพย์ย่อมมีกรรมสิทธิ์ในส่วนควบนั้นนะโดยผลของกฎหมายเนาะเจ้าของทรัพย์นั้นก็มีกรรมสิทธิ์นะคะทีนี้อยากให้มาดู เรื่องส่วนควบที่เป็นบทยกเว้นนะอยู่ในมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบห้าจะเกี่ยวกับไม้ไม้ยืนต้นเนี่ยเป็นส่วนควบกับที่ดินแต่วรรคสองเขาบอกไม้ล้มลุกหรือว่าธัญชาติที่จะเก็บเกี่ยวรวมผลได้คราวหนึ่งหรือหลายคราวเนี่ยไม่เป็นส่วนควบนะคะไม้ล้มลุกไม่เป็นส่วนควบอ่ะ ข้อยกเว้นเรื่องส่วนควบอีกมาตราหนึ่งคือมาตราหนึ่งร้อยสี่สิบหกนะ มาตรานี้บอกว่าทรัพย์ซึ่งติดกับที่ดินหรือติดกับโรงเรือนเพียงชั่วคราวไม่ถือว่าเป็นส่วนควบนะคะจะต้องดูกับเจตนาที่เอามา ติดเอาไว้กับที่ดินหรือโรงเรือนนะว่าถ้ามันเป็นเพียงชั่วคราวเนี่ยไม่ถือเป็นส่วนควบนะ อ่ะทีนี้ อ่ะ มีข้อยกเว้นอยู่ว่า ถ้า ผู้มีสิทธิ์ในที่ดินเนี่ยอ่ะเขาบอกว่าได้ได้ได้ปลูกสร้างโรงเรือนเนี้ย ได้ปลูกสร้างโรงเรือนในที่ดินนะก็คือมีสิทธิ์ปลูกสร้างในที่ดินเนี่ย ไอ้สิ่งที่ไอ้สิ่งปลูกสร้างนั้นเนี่ยก็ไม่ถือว่าเป็นส่วนควบนะคะผู้มีสิทธิ์เนี่ยก็คือหมายถึงว่าเจ้าของที่ดินอาจจะอนุญาตนะให้เอามาปลูกได้หรืออาจจะเป็นบุคคลสิทธิ์อื่นๆนะคะ มาตราสุดท้ายอยู่ที่มาตรา หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เป็นเรื่องดอกผลของทรัพย์นะ ซึ่งวรรคสองจะเป็นเรื่องดอกผลธรรมดา ส่วนวรรคสามเนี่ยจะเป็นดอกผลนิตินัยในรูปนี้ก็จะเห็นเป็นเจ้าหมูน้อย เจ้าหมูน้อยลูกหมูเนี่ยก็ถือเป็นดอกผลของแม่หมูซึ่งเป็นแม่ทรัพย์นะคะ ทีนี้มาตราสำคัญมีเท่านี้ไปท่องให้ได้ก่อนก่อนที่จะเริ่มเรียนเรื่องทรัพย์สินต่อไปนะ